โอเค ก็อยู่กับผมลูกหมูอ้วนครับ เดี๋ยวไปหาขับรถเล่นครับ วันนี้วันหยุด ใส่เป็นแม็กดำ เอ้ย ไปใส่เป็นโลดำนะ เอาล้อของแดดอะฮะ มาใส่ โอเค วันนี้ไม่มีแดดนะ สตาร์ทครั้งเดียวติดอะครับผม เดี๋ยวไปหานอนนา โอ้ มื้อนี้บ่มีแดดครับ โดนแสงว่ะ โอ้ มีแต่ขับรถก็ไม่ได้นั่งเรา โอ้ย มันพอดีแดดออกไหม ปาดไป ปาดหน้าไปเลยครับ ไม่รู้กดบอก ก็ไปหาซื้ออู่นอนครับ ไม่รู้จะกี่บาทนะ มีบ่เนี่ย มีอยู่เว้ย จุจุจุ โอ้ ซื้อได้ดีกว่า โอ้ รถก็ไม่ได้ล้าง แม่ค้าไปไสเนี่ย ไอ้อู้จักบาทเนี่ยครับพ่อ โอ้ติ ไปใส่ละ เสื้อผ้าก็มีเอาเว้ย จักรยานก็มีเอา คืออูหรือมันคือหยัง อันนี้อูหรือยังไงครับเนี่ย
จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้าเด้อ
อูบอกหรือยังนี่
แม่นจ้า
อันนี้ อันนั้นจังหวัดสัน
ตัวแรกนี่100จ้าแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นผ้าล่มผ้าเต้นเป็นลายทหารเลยสองสั้น
บ่
จ้า
นี่บอกราคา
แม่นค่ะ
เอาอันนี้
อันนี้100จ้ามันจะเป็นสีพื้นธรรมดา
มันบ่คือกันเตะ
โบจ้า อันนี้อาจจะง่ายกว่า แต่ว่าตัวนี้เป็นมุ้ง เป็นเปมีมุ้ง
เอาอันนี้ก็ได้
เอาเชือกน้ำบ่จ้า ในนี่บ่มีให้เด้อพี่
เอาบ่มี <laughs> เสือกมันจังหวัด
มันจะมีเมตรละ10 บาทกับข้างใน20 บาท พี่ลองเบิ่งข้างในก่อนกันจ้า
ครับเรียกว่า เป็นอะไรนะเกณฑ์
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไหนพี่เขาซอยพี่เด้อจ้าเด้อมันจะอยู่ฟังทั้งพี่
เอาอันนี้เอียงสันนี่
อันนี้390จ้า
อูเฮือนเตะ
แมนจ้า
ไป20
นี้
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เอาแบบนี้ดีกว่า100
เอาไว้อีกก็ได้จ้า อันนี้ถ้าเอาเป็นนั่นก็ได้เด้พี่
อันนี้ที่เชือกอะ
บ่จ้า
บ่
เชือกมันเป็นผ้า
เชือกผ้า
คุณพ่อกระทางจ้า อันนี้ไม่ใช่ข้างในนี่ก็แมนนี่อยู่ด้วยจ้าข้างในนี่ ลงไปเลยจ้า
ข้างในข้างใน โอ้มีแจกขายดูว่ะ
ไปอีกไปอีกไปอีกจ้าไปอีก นี่จ้ามันจะมีเชือกแบบนี้ แต่ว่าอยู่ข้างนอกน่ะ อุ้ย อีหยังนี่
100 กว่าบาทพุ่นตอนนี้
บ่20 บาท
<laughs> อันนี้เท่าไหร่นี่
ผู้ใดมาติดให้ข้าก็ตกใจแล้ว
ก็ว่าอยู่
โอ้ผู้ใดมาติดเนาะ นี่จ้า
เอาสีดำก็ได้ นี่ มัน
เอาคือเป็นตาตกใจแล้วนี่
มีอันเดียวบ่
มันแม่นเจ้า
สีดำ
ฮะผู้ใดมาติด120นี่
เฮ้ย
นี่
โอ้ยอันนั้นน่ะ เมากาแฟติดดอกเอามาแกะ
โอ้เนี่ยเฒ่าโอ้แต่ข่อยก็ตกใจเด้อ
มานี่มานี่มานี่
เสือกอีหยังจัง120
หมุนท่านเรียกซาเรียกหนึ่งบ่ว่ากัน เอาเนี่ย
ตามันบ่
<laughs> อันนี้ก็เบิดนี่คนเดียว
อันนี้มีอันเดียว
แต่ว่าข้างนอกมันสิเส้นใหญ่กว่านี้
แต่ว่า
เม็ดละ10 บาทจ้ะ
นี่ก็อยู่มั้ง สองอันเนาะ
จ้ะอันนี้ยาวประมาณ4 เมตร4 เมตรได้บ่เป็นหยังพี่
อุ๊ย
ละอูไร้ทหารน่ะเอาไว้จ้ะ
เอาเป็นอันนี้ก็ได้
อ๋อเอาตัวนี้แทนเนาะ
ครับ เอาไปนอนนาซื่อ
อืมได้จ้ะ
เออเกี่ยวว่ะ สูตรนี้ ก็มีอันได้อันไม่ได้นะ เอาไว้ปาดรถเขา ก็เก่าดีว่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวเอาไปแล้วจ้า140นะจ้า
อันนี้นะครับ
จ้า140เป็น160จ้า เอาลองต่างทอดดู
ครับ ครับผม
มาแล้วจ้า
สายไฟนี่ก็มี โอ้ ยังวะ ตอนมาว่าแดด อะไรวะ โอเคก็ได้แล้วนะ ที่นอน เหมือนฝนจะตกว่ะ เอาไปซื้อยางไหนกัน ขอบ18 200แดดว่ะ ไปที่อำเภอโกสุมนะครับ โอ้ย ตอนออกมาแดดก็บ่ออก มาขับออกมาแดดออก อีหยังวะเนี่ย ซื้อยางใน โอ้โห อีหยังวะ อันตรายชิบหายเลย โอ้ น้ำคือใหญ่คักแท้ครับ น้ำคือใหญ่คักแท้ครับ ซื้อยางในก่อน โอ้ รถเยอะเว้ย เงินพอบ่ล่ะ เอายางในนะครับ ขอบ 17 เบอร์ 200 ยางใน
เบอร์
ขอบ 17 200
ขอบ 17
แม่น
200
แม่น จักบาทครับ ซาลาเปาไส้หวานไส้เค็ม โอเค ไปกันได้ โอ้ เหมือนฝนจะตกว่ะ โอเคฮะ ก็เอาเสบียงเสร็จที่เรียบร้อย นั่นวะ ไปกัน แวะเอาน้ำ เดี๋ยวไปหาที่นอนเวนกัน ไม่เหมือนขาด ไปหมดเลยวันนี้ ไม่โดดไม่เด็ดเลย สวัสดีบอย บอยบน มีก้อยอยู่บ่แม่ ข้าวเหนียวมีบ่
ข้าวเหนียวก็มีอยู่ ของเจ้าของนี่แหละ กินก็ได้
เอาอยู่ อุ๊ย
กินอยู่นี่แม่นบ่
บ่ครับ ใส่ถุง โอ้ ก๋วยเตี๋ยวก็มีติ
มีอยู่
ซั่นเอาก้อยกับก๋วยเตี๋ยว บ่เอาข้าวก็ได้ เอาไปย่อนใส่ผู้บ่าว <laughs>
โอเคฮะ ก็มาถึงแล้วนะ เหมือนกล้องมันจะตัดอะครับ วันนี้เอาเจ้าเวฟ 100 มา บ่ได้เอาเบ็ดมา ว่ามานอนเบ็ด เฮ้ย นี่ เห็น ตรงนี้ก็เห็นอยู่เลยนี่ เออ ปลาไหลว่ะ แต่ว่าบ่ได้เอาชุดมา บรรยากาศ อยู่คนเดียว นอนเว็นอยู่นะ โอเค เดี๋ยวไปผูกอู่กันครับ โอเคครับ ก็มัดอู่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย บรรยากาศก็สบายบื๋อ ทางนู้นเพิ่นจะตัดอ้อยนะฮะ นี่ เขาเจ้าตัดอ้อย ก็นอนฟังเสียงนกเสียงกาครับ วันพักผ่อน สบายใจ ปลาก็มีโคตรเยอะนะ นู่นๆๆ แต่ว่าบ่ได้เอาเบ็ดฝรั่งมาครับ เลยบ่ได้กี้ปลาเลย เดี๋ยววันหลัง วันหลังมานอนเว็น มื้อนี้ก็มาลองซ้อมสถานที่ ก็ลองขึงอู่ดู บรรยากาศก็โอเคนะ ผมว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวนอนก่อนครับ โอเคครับ
โอเคครับ ตื่นมาอีกที 5 โมง 40 แล้ว คนงานตัดอ้อยกลับหมดแล้วครับ โอ้ย นอนนานี่ก็สบายดีตั๋ว งั้นผมก็ขอเก็บของกลับแล้วครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม